ค่าเงินบาทแข็งเพราะเงินย้ายไปซื้อกองทุน BTS จับตาหุ้นเด่นหลังกลุ่มทุนใหม่เข้าถือหุ้นใหญ่ ทองคำเปิดช็อต 1,565 ขึ้นไป 1,550 เป้าหมายแรก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ รู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อนรวยกว่า นะคะสำหรับวันนี้โอ้โหหลายคนก็อิ่มอกอิ่มใจ รู้สึกมันเปิดตลาดมามันสบายใจเหลือเกิน
เออ
ไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานจำได้ว่าเข้ารายการมาต้องบอกว่าคุณนัทคะขอยาดมนิดนึง
อ่ะ ได้ เป็นยาดมเลยนะ แต่ว่าตอนจบตลาดเมื่อวานต้องยาลมยาหม่อง
ทำไมฮะ
งงฮะเมิน
งง มันขึ้นมาได้ยังไงแล้ววันนี้มันขึ้นต่ออีกนะ
วันหนึ่งเหวี่ยงกันหลายยกเหลือเกิน
ค่ะนะคะตลาดหุ้นช่วงนี้ต้องเหมาะสำหรับคนที่หัวใจแข็งแรง
นะ ใช่ครับคืออย่างนี้คุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับคือหันไปดูตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวโจนส์ล่าสุดนี่ก็คือทำ all time high นะฮะก็คือไปเหนือระดับ
ค่ะ
14,600 เรียบร้อยนะฮะไม่มีอะไรจะอ้างก็อ้างกันว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าตัวเลขออกมาในดีกว่าคาดแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาดีแต่จริงๆจะไปอ้างเรื่องเกาหลีเหนือก็เขินๆ
ค่ะ ใช่
คือปกติของอเมริกาตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยเขามักจะไม่ไปอ้าง
ค่ะ
ข่าวที่เป็นของประเทศที่เป็นปฏิปักษ์สักเท่าไหร่ว่าเขาดีใจ
ต้องเป็นประเทศของเขาเอง
เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานในเกาหลีเหนือซึ่งห้ามมาก่อนหน้านั้นสัปดาห์หนึ่งบอกว่าฉันจะยิงขีปนาวุธทดลองวันนี้แหละวันที่10
อือฮึ
ก็ไม่ได้ยิงเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเกาหลีไม่เกาเหลาแล้ว
อ่า
ก็เพราะสองฝั่งนี่มีคนถือหางระหว่างของเกาหลีใต้คือลูกพี่อเมริกาพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือนี่มีลูกพี่ก็คือรัสเซียกับจีน
อ่า ค่ะ
ลูกพี่เคลียร์กันจบลูกน้องสงบครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะเอาหุ้น
ก็เลยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหุ้นอเมริกาขึ้นแต่ว่าจะมาอ้างเรื่องนี้ก็แหมฟังดูแล้วเสียศักดิ์ศรีมหาอำนาจนะ
อ๋อ ว่าเขาไม่ยิงแล้วทำให้หุ้นขึ้นแล้วคุณสบายใจไม่ได้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจดี
ไป อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นนิวไฮ
อ่า อืม
วันนี้ตลาดหุ้นของย่านภูมิภาคเอเชียขึ้นด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะ TIP ที่ผมพูดให้ฟังบ่อยๆ Thailand Indonesia Philippines ที่ขึ้นด้วยกันลงด้วยกันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ล่าสุดอินโดนีเซียเขา new high ไปริ้วแล้ว
อือฮึ
ตัวจาการ์ตา Composite new high ไปเรียบร้อยนะฮะฟิลิปปินส์
ค่ะ
Composite เป็นไงฮะอาจารย์ชอน่าจะใกล้ๆ new high ไหม
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันใช่ไหม
new high แล้วของเราจะสวนลงที่เดียวเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรเน่านะ
เฮ้ยวันนี้เราก็ new high นะ
อะไร new high
<laughs> กลับมาใหม่ไง
ไปแล้วนะ
high ที่แปลว่าฮัลโหลกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ยังได้ฮัลโหลอะไรได้ ที่ของเราจะดันเมฆลงไปที่เดียวมันตลกได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อวานผมคุณสมพงศ์ออกรายการบอกเอาซื้อนะ
ใช่ใช่
นึกอะไรไม่ออกก็เอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน
เมื่อวานยังหวาดเสียวเลยบอกว่าโอ้โหทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่าแนะนำให้ซื้อแต่เมื่อวานมันลงไปไงตอนช่วงเช้าใช่ไหมคะ
นะ ครับ ก็ดูสภาพการอย่างที่ว่ามาเลยเป็นเจี๊ยบนะเขาขึ้นกันทั่วโลกของเราตลกแล้วลงอยู่ที่เดียวแต่ของเราที่ลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของทาง
อืม อ่า
เทคนิคนะเรื่องทางเทคนิคยังไงก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏบาทแข็งโป๊ก
ค่ะ
ที่คนไม่ได้ดูละเอียดก็ตกใจ
ค่ะ
ตกใจว่า
มันแข็ง
มันลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าเงินมันเข้ามาโจมตีเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เงินนอกมาโจมตีไหมเสร็จแล้วแบบนี้โอ้ถึงขั้นต้องพึ่งมาตรการทางการคลังมันก็ตกใจกัน
คือกลัวเหมือนในอดีต
ใช่แล้วยิ่งมาพวกกันว่าเนี่ยฟ้องสบู่อะไรมันหลอนภาพเมื่อปี 1997มันหวนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องจริงก็คือว่าในระหว่างนี้มีกองทุน
อือฮึ
infrastructure ของ BTS เนี่ยเยอะเนี่ยออกมาในหลายหมื่นล้านบาทเงินก็เข้ามาที่มาซื้อตรงนี้หนึ่งสองกันในตลาดหุ้นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝรั่งอย่าลืมว่ากำไรดีเขาก็ขายทำกำไรหุ้นสิแต่แล้วก็เอาทุนมาที่ก็คือโยกมาเข้าตรงกองทุน
ค่ะ อืม
infrastructure ของทางด้าน
ค่ะ
BTS คือมันเป็นปัญหาทางเทคนิคอยู่แค่นี้เองของเราที่มันตกมาก็เลยลงนะฮะก็คือไม่ใช่ว่าฝรั่งขายตู้มเสร็จขนกันออกเหมือนสมัยปี240เป็นคนละเรื่องกัน
อือฮึอือฮึ ค่ะ คือพื้นฐานยังไม่มีอะไรเพียงแต่อาจจะเป็นการโยกเงินพักชั่วคราวอะไรแล้วก็รอดูเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงสบายใจได้ทีนี้ถ้าเรามาดูสัญญาณทางด้านเทคนิคบ้างอาจารย์ชอค่ะหุ้นของเราตอนนี้เมื่อวานนี้เวียนหัวมากเลยหลังจากนี้เนี่ยมันไปยังไงต่อมันมีสัญญาณอะไรดีๆขึ้นมาบ้างไหมคะ
ครับ ใช่แค่นั้นเองถูกต้องฮะ ฮะ ครับ
มีแน่ครับมีแน่นะครับคือถ้าจะพูดอย่างอาจารย์ณัฐวุฒิว่าจริงเนี่ยตั้งแต่วันอังคารนะครับ
ค่ะ
อืม
ตลาดเมืองนอกก็เขียวๆกันหมดแต่เราแดง
ถูก
มันแดง
สวนเขาอยู่ตลาดเดียว
เออ
ใช่
นะครับ พอวันพุธเนี่ยเอาละ
อืม
เขาเขียวหมดไอเราจะสวนอยู่ก็แปลกนะครับ
เออ
เนี่ย
<laughs> ก็ตามเขาหน่อย
ซึ่ง ถ้าดูเนี่ยถ้าพูดดูตลาดต่างประเทศเล็กน้อยกันนะครับผมคงเอาไม่กี่ตลาดแล้วกันนะครับผมจะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ได้ประหยัดเวลาถ้าดูดาวโจนส์เห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยช่วงที่เรา
ค่ะ
อืม
ตกกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วดาวโจนส์เองเนี่ยอาการคือว่าเขาไม่ยอมตกซะเลยนะครับเขาออกการ
ค่ะ
sideway แล้วเมื่อวานนี้ก็เช้าวันนี้นะครับมันก็ขึ้นชนะยอดเดิมอย่างชัดเจนนะครับ
อือฮึ
อืม
แล้วถ้ามาดูประเทศกลุ่มประเทศที่ประเทศเพื่อนบ้านเราที่เราชอบวิ่งตามเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาไล่ดูเริ่มแต่อินโดก็เพราะว่าอินโดเองเนี่ยนะครับคือเขาตกน้อยกว่าเราแล้วก็เริ่มเด้งกลับแล้วนะครับเด้งกลับแล้วอันนี้นะครับถ้าดูฟิลิปปินส์เนี่ยจะยิ่งดูดีกว่าสินะครับฟิลิปปินส์เองเนี่ยจะพบว่าเนี่ยเขาวิ่งนำหน้า
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ ก็ลงเหมือนกันแต่ก็ขึ้น
ลงเหมือนกันแต่ขึ้นแล้วเรียบร้อยสังเกตการลงเขานะครับเขาลงน้อยกว่าเราเยอะดู SET Index ฮะ
ค่ะ ค่ะ ดู
อ่า
SET Index เนี่ยเห็นว่าโอ้โหคนละเรื่องเลย
โอ้โห ค่ะ
นะแทนที่จะทรงๆลงมาใกล้จุดต่ำเดิม
หวบเลยนะคะ
คือเมื่อวานนี้น่าหวาดเสียวตอนช่วงเช้าว่า
ใช่
มี จุดต่ำสุดต่ำกว่าจุดต่ำเดิมที่เคยเกิดด้วยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
สุดท้ายก็ตีกลับนะครับแล้ววันนี้ก็ขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับซึ่งจังหวะการขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกับจังหวะของดาวโจนส์ที่ขึ้นมานะครับเพราะว่าดาวโจนส์เองเนี่ยมันปรับตัวพักฐานเสร็จเรียบร้อยเห็นว่าตรงนี้นะครับถ้าดูกราฟเห็นว่าแดงแดงมาปั๊บ
อือฮึ ค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วเริ่มเขียวใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วก็เขียวต่อใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยคือเป็นอย่างนี้ภาพของสัญญาณระยะสั้นของ stochastic เนี่ยเป็นแบบเดียวกันทั่วโลกนะครับคือช่วงสั้นเนี่ยมีการดีดกลับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เหตุผลการดีดกลับเนี่ยนะครับท่านที่คุ้นเคยเทคนิคเองท่านคงทราบดีนะครับว่ามันมีสัญญาณประเภท divergence
อือฮึ
อืม
นะ divergence ประเภท positive divergence หรือ bullish divergence
ค่ะ
อ่า
ครับสัญญาณประเภทนี้เนี่ยอาจารย์นัทก็ใช้บ่อยนะครับ
อืม
คือเนี่ยมันจะมีสังเกตว่าฐานของราคาหุ้นนะครับมันมีอาการที่ว่า
ค่ะ
ยังคงสร้างฐานราคาที่เตี้ยลงอยู่
อ่า
แต่ปรากฏว่าถ้ามาดูที่
อ๋อ
RSI
อ่า
ค่ะ
ฐาน RSI ยกตัวสูงขึ้นเห็นไหมครับ
เป็นไงคะ
อืม
มันเป็นสัญญาณในทางบวกนะครับว่าเอาละหุ้นที่ตกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะใกล้ก้นแล้วมีโอกาสจะเด้งกลับนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วรู้ช่วงสั้นเนี่ยสัญญาณสั้นบอกจะขึ้น
ค่ะ
แต่ปัญหาหลักคือว่าจะขึ้นยังยืนหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะ
นะซึ่งเราจะเห็นต่อไปคิดว่า ประมาณนี้ครับคิดว่าคงพรุ่งนี้อาจจะเร็วไปหน่อยหลัง ดูทีครับ
ค่ะนะคะ
ว่ามันจะพ้นแนวต้านค่าเฉลี่ยพวกนี้ขึ้นไปได้ไหมนะครับพวก
เท่าไหร่ฮะ
แนวต้านต้นๆนะครับ1514 1521 1527 1544เป็นแนวต้านเบื้องต้น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพ้นได้ทุกแนวเนี่ยละมีโอกาสละที่เราจะจบการลงอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่พ้นก็เป็นจังหวะของคนที่เล่นสั้นๆบอกเอาเด้งสั้นๆไม่ผ่านขายเป็นพวกเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ส่วนกรณีที่เก่งมากๆคือพ้นแนวค่าเฉลี่ยทุกแนวและยังพ้นยอดตรงนี้อีกคือประมาณ 1570
อือฮึ
อืม
แต่พ้น1570แล้วยืนได้
อืม
อือฮึ
ทรงตัวได้โอ้ตอนนี้ยาวแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะขึ้นไปหา 1,600 นะครับแล้วก็จริงถ้าวัดเป้าจริงเนี่ย
อืม เท่าไหร่ฮะ
เป้ามันมากกว่านั้นเดี๋ยวผมทำภาพอย่าเห็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป้าของเทคนิคเนี่ยถ้าท่านเป็นคนที่ใช้ภาพหลักของตัว
อืม
W นะครับจะพบว่าภาพนี้ถ้าวัดเป้ากันจริงเนี่ยมันก็ขึ้นประมาณความสูงของ
อืม
W นะครับ
อืม
อ่าฮะ
ก็คือเลย 1,600 นะครับขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับว่า
โอ้โห
นะฮะ
ถ้ารอบนี้มันเกิดเก่งขึ้นมาแล้วเป็น
นี่วัดสดเลยนะเนี่ย
วัดสดเลยนะ
ขาขึ้นมาปั๊บเนี่ย
เออ
ถ้าเห็นว่ามัน 1650บอกประมาณ
โอ้ เกือบ 1,700
ฮะ
1650โดยประมาณนะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือยิงเลยไปหน่อยด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะนี่ก็เป็นทิศทางแต่เราคงจะต้องลุ้นกันเพราะพรุ่งนี้ก็วันทำการสุดท้ายแล้วเราก็หยุดอีก2วันมาเจอกันใหม่อีกทีก็คือวันพุธนะคะแต่ทีนี้จากนี้บ่ายนี้แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปทิศทาง
แต่ครับ ครับ
SET Index จะไปทางไหนเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์นัทก็คงจะมีหุ้นเด็ดๆมาฝากกันด้วยช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการไม่ประมาทในการลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการมีวินัยในการลงทุนที่ดี ถ้าท่านมีวินัยในการลงทุนที่ดี ท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องครับ
MTS Go แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร 02 222 6222 หรือ www.mtsgo.co.th
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด ก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลินอ่านง่ายใกล้คุณ
ค่ะก่อนที่จะไปในช่วงของ Stock Pick ขออนุญาตอาจารย์ณัฐอาจารย์ชอนิดหนึ่งนะคะคือเมื่อวานนี้เราพูดถึงแบรนด์หนึ่งเป็นของนิวซีแลนด์คือ
ครับ ครับ อืม
Fisher and Paykel แล้วทีนี้พอดีคุณผู้ชมถามมาบอกจดไม่ทันเมื่อวานคุณคุยอะไรกันลด 30-50%
ครับ อื ม ฮะ
วันนี้ก็เลยขอมาขยายความนิดนึงนะคะคือเรื่องราวเมื่อวานก็คือมันมีงานงานหนึ่งก็คือ Fisher and Paykel Summer Cooling Sale ลดราคานะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อืม
30-50% ที่ CDC นะคะหาไม่ยากค่ะอยู่ที่หน้า Max Value แล้วก็โชว์รูมตรงข้ามของธนาคารกสิกรไทยสาขา CDC นะคะลองไปช้อปปิ้งดูได้เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาดีจริงๆนะคะเป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะคะของนิวซีแลนด์เพราะฉะนั้นก็ลองไปแล้วก็สอบถามได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนโทรไปก่อนก็ได้ค่ะ 0819333933 หรือว่า 0819333554 นะคะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นคลายร้อน
ครับ ฮะแล้วก็
ตอนตลาดหุ้นร้อนแรง
รู้สึกตั้งแต่เข้ามาทำตลาดเมืองไทยเนี่ยเพิ่งมีครั้งแรกนะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเซลล์
ของแบรนด์นี้ที่ทำใช่
ไม่ค่อยเซลล์
คือที่เขาไม่เซลล์เนี่ยคือเขาตั้งสินค้าเขาไว้ในเกรดพรีเมียม
ใช่ค่ะ
สินค้าตัวคือนอกเหนือจากจะใช้ตัวนี้คือพวกตู้เย็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคือนอกเหนือจากจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วมันบ่งบอกถึง
ค่ะ อืม
ยังไงครับรสนิยม
เคยใช้ดีไซน์เขาก็สวยนะคะแล้วก็ทนจริงๆ
อะไรประมาณอย่างนี้ดีไซน์สวยนะครับ ฮะพวกเราก็ไปเดินชมกันช่วงสงกรานต์ได้เลยเนี่ยนะครับหรือว่าโทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้มาในช่วงของ Stock Pick กันบ้างนะคะก่อนจะไป Stock Pick เมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าให้คุณนัทเองเนี่ยบอกเรานิดนึงว่าในวันนี้ทิศทางหุ้นมันจะไปยังไงต่อ
ทิศทางใช่ไหม ทิศทางหุ้นเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก็คือว่ามันเป็นภาพใหญ่ที่เป็นตกปรับฐานในรอบขึ้นที่4เพื่อเตรียมที่จะขึ้นไปในรอบขึ้นที่ 5รอบขึ้นที่4นี่ก็คือกรอบความเคลื่อนไหวในกรอบล่างอยู่แถว
ค่ะ ค่ะ
1,450 1,455 เอาว่าแถว 1450 กลมๆฟังง่ายดีแล้วก็กรอบด้านบนของมันเนี่ยอยู่เขตที่อาจารย์ชอว่าไปเมื่อกี้คือแถวประมาณสัก
อือฮึ ค่ะ อ่ะมาแล้วนะคะกราฟ ค่ะ
1,540 ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเบรกก็คือตีทะลุด่านบนแถวประมาณ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
1,540 1,550 เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับในรอบขึ้นที่5ซึ่งก็วัดเป้าหมายได้ที่น้อยสุดเท่าที่ประเมินเอาไว้ก็ที่อาจารย์ชอบอกนะครับ 1,650 โดยประมาณแล้วก็ถ้าไปไกลๆกว่านี้หน่อยหนึ่งก็แถวประมาณสัก
ค่ะ
1,740 นะฮะเพราะนั้นถ้าเทคโนโลยีในช่วงภาคบ่ายนี่ก็ถ้าอ่อนตัวลงมายืนเหนือประมาณสัก
ค่ะ
1,505 ได้ 1,500 อะไรเงี้ยก็เป็นเขตที่น่าซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สนับสนุนที่สำคัญก็คงจะเป็นเครื่องมือที่ว่าเนี่ยนะครับเกิด bullish divergence ใน RSI ที่อาจารย์ชออธิบายไปครับ
ค่ะไหนๆ SET Index ก็ย่อลงมาขนาดนี้นะคะเหมือนเราได้ซื้อของลดราคาเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมาตรวจสอบกันหน่อยค่ะอาจารย์ชอคะว่ายังมีกลุ่มไหนบ้างไหมคะที่ยังน่าสนใจอยู่
ครับ
แน่นอนครับกลุ่มเดิมๆที่เราเคยคุยกันก่อนที่จะหยุดไปนะครับ
ค่ะ
ICT ยังเหมือนเดิมครับ
ยังได้อยู่นะคะ
ยังเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
เด่นที่สุดในกลุ่มอื่นๆนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ตัวรองๆอื่นๆก็อาจจะมีพวก Finance นะครับ
ค่ะ
Finance เองก็ถือว่า รองลงมานะครับกลุ่มโรงพยาบาลก็ใช้ได้นะครับพวกนี้ว่าลักษณะก็คือมันมีลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือว่าเซ็ตตกลงมาแล้วมันตกน้อยกว่าเขานะครับเนี่ยอย่างกลุ่มนี้ทรงๆฮะไม่ค่อยลงตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ลงตามเท่าไหร่นะคะ
แล้วถ้าเซ็ตขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นได้ง่ายกว่าเลยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มพวก
นี่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วกลุ่มของไอ้ professional นี่ก็ใช้ได้นะครับก็อันนี้เป็น4ตัวที่ค่อนข้างจะเด่นนะครับ
ต่อไป ค่ะ professional นี่กลุ่มอะไรบ้างคะอาจารย์ขยะนี่นะคะ
ขยะครับ
ครับ
ขยะนี่ professional
ครับ จริงๆแล้วจริงๆที่ผมเคยเอามาแนะนำวีคที่แล้วก็คือ BWG ใช่จริงๆมีอยู่2ตัวนั่นแหละ
อ๋อที่มีอยู่ตัวหนึ่งที่อาจารย์แนะนำไง Metal Green ค่ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะ
ตัวอื่นที่บางท่านก็เป็นชอบเป็นกลุ่มใหญ่แต่กลุ่มนี้ก็ถือว่าพอได้นะครับแต่ไม่ถึงกับดีเท่ากับชุดแรกกลุ่มธนาคารพอได้นะครับกลุ่มวัสดุก่อสร้างถือว่าพอได้แต่
ค่ะ ค่ะ อืม
คือจะเป็นประมาณสัก
ไม่
performing market อะไรใช่ไหม
พอใกล้ๆกับเซ็ตใกล้ๆกับเซ็ตใกล้ๆกับเซ็ตนะครับ
พอๆกับตลาด ครับ
นะส่วนไอ้ตัวชุดของไอ้พวกที่ไอ้พวกนี้นะครับก็คือว่าถ้ามันดีคือมันจะต้องชนะค่าเฉลี่ยขึ้นไปแล้ววิ่งต่อได้นะครับเนี่ยรายละเอียดท่านต้องดูกราฟของแอสเพนแหละนะฮะท่านก็จะเห็นค่าชัดเจน
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงที่ตกมาเยอะๆ
ค่ะที่ตกมาเยอะ
ตกเยอะไปไง
ไอ้ที่ตกมาเยอะเนี่ยนะฮะพวกตกมาเยอะเนี่ยครับบอกเลยนะครับพวกนี้บางคนอาจจะชอบหุ้นตกมามาก
ชอบชอบ ค่ะ
และคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเด้งแรงก็มีไอ้กลุ่มเนี่ยกลุ่มไอ้
อ๋อ
property เนี่ยฮะกลุ่มที่ดินเนี่ยนะครับที่ว่าค่อนจะตกมาแรงแล้วที่ก็เด้งพร้อมๆกับเซ็ตแหละนะครับเนี่ยแต่มันตกมาเยอะนะครับตกมาคือไงว่าตกมาจุดที่ใกล้
อืม
oversold คือไอ้ตัว RSI มันใกล้30อะนะครับมันใกล้
ค่ะ
oversold นะครับแต่ไอ้กลุ่มที่ค่อนข้างที่จะตกมามากจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วท่านต้องระวังก็คือกลุ่มพลังงาน
อืม
เนี่ยมันตกแล้วตกอีกนะฮะตกแล้วตกอีกนะครับตอนนี้มันก็พยายามจะขึ้นคล้ายๆเส้นกันถ้าพลังงานถ้าพูดไปเนี่ยมีสัญญาณ
เห็นกราฟแล้วน่ากลัวจัง ค่ะ ค่ะ
divergence ไหมนะครับมันก็มีนะครับมันก็มีนะเป็นฐานราคาเตี้ยลง
อือฮึ ค่ะ
อ๋อใช่
ฐาน RSI ยกตัวสูงขึ้นเหมือนกันนะครับแต่กลุ่มพลังงานเนี่ยก็ท่านก็ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันชอบขึ้นไม่ไกลแล้วชอบลงต่อนะครับ
เออ คล้ายๆกับ
มาทีก็มาผิดเกมครับ
ใช่ <laughs> นะคะ
ครับ ก็
ยังไม่ได้พูดรายตัวเอาสักหน่อยนึง
ทีนี้เอาสักหน่อยได้ไหมคะรายตัวแล้วยังไงต่อคะเราเห็นหลายกลุ่มแล้วอาจารย์นะ
ครับ รายตัววันนี้เอามาให้ดู2ตัวแต่ว่า
ค่ะ
point นี่จะไม่เหมือนเดิมปกติผมจะเอาเรื่องงบการเงินเรื่องของโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมาให้ดูแต่วันนี้ที่จะเอามาให้ดูเนี่ยโฟกัสไปในส่วนของผู้ถือหุ้นคือ
อือฮึ อ่า ใช่
แต่ละบริษัทแต่ละกิจการในตลาดหุ้นเขาก็จะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่นึกออกไหม
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าพอสิ้น quarter 1ปีนี้เนี่ย
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่มีนัยสำคัญอยู่หลายบริษัทผมยกมาให้ดู2บริษัทนะครับบริษัทแรกนี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
IVL
ค่ะ
อินโดรามานะฮะเป็นหุ้นที่อยู่ในความทรงจำว่าตกกันเละตกกันหนักตกจาก 60 บาทนะ20
อือหือ ค่ะ
บาทอย่างเงี้ยแล้วกันลงมาที่40
อือหือ
บาทต่อหุ้นนะปรากฏว่าพอสิ้นไตรมาส1ของปีนี้ตัว IVL เนี่ยนะครับ เปลี่ยนผู้ถือหุ้นกลุ่มใหญ่มาเป็นนามสกุล
อืม
จุลางกูล
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มผู้ ที่เข้าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เข้ามาถือหุ้นเนี่ยรวมๆกัน100 กว่าล้านหุ้นนะครับตัว
ค่ะ
IVL มีจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ก็มี bullish divergence คือระดับราคาเที่ยวล่าสุดที่ลงมา new low แต่ว่าในส่วนของตัวหุ้นในส่วนของ RSI ไม่ลง new low ด้วยนะครับเป็นสัญญาณของการฟื้นตัว มีกรอบต้านแนวต้านด่านแรกได้อยู่แถวประมาณสัก25 บาทโดยประมาณถ้าสามารถที่จะ
อือฮึ
breakout แถวประมาณนี้นะครับประมาณสัก 25-26 บาทได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นไปเส้นบนนะครับด้านบนแถวประมาณสัก35 บาท
ค่ะ
ก็เลยได้คอมเมนต์ว่าน่าสนใจที่จะซื้อเก็งกำไร
อ่า
ส่วนที่บอกว่าน่าสนใจเก็งกำไรโอ้โหคิดดูรายใหญ่มาซื้อไป100
นี่ตัวแรก
กว่าล้านหุ้น
นั่นน่ะสิ
สงสัยมีอะไรดี
เออมันต้องมี something
อีกตัวหนึ่ง PAE
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเคยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า
อือฮึ
หุ้นตัว PAE ได้มีกลุ่มทางด้านชินวัตรนะครับ
ค่ะ
คือหลานของ นายกยิ่งลักษณ์หลานคุณทักษิณเนี่ยมาซื้อ
อือฮึ
มาดูสิ้นไตรมาสหนึ่งปีนี้แปลกเลยคุณเจี๊ยบท่านผู้ชมนะครับพูดถึงหุ้นรายใหญ่กลายเป็นนี่ครับเมย์แบงก์กิมเอง
ทำไมคะ อ๋อ
บริษัทโบรกเกอร์รายใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยฮะ
ค่ะ
มาถือหุ้น ของ EA อันดับหนึ่ง201 ล้านหุ้นนะประมาณ
โอ้โห
15% ชนะ
ค่ะ
หลานนายกไปนะฮะอันดับสองนี่หลานนายกครับ <laughs>
ค่ะ เออทำไมเสน่ห์แรงจังนะน้องเป้เนี่ย
ผมก็เลยว่าเอ๊ะเป้นี่มีอะไรดีเปล่าเพราะ
เออ
ตั้งแต่ดูมาแต่ไหนแต่ไรผมไม่เคยเห็น
อืม
โบรกเกอร์ว่ามาถือหุ้นใหญ่อะไรลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
technical analysis จุดที่น่าสนใจคือว่าทำรูปแบบที่เรียกว่าเป็น double bottom ก็คือลงมาแล้ว
อือฮึ
ยืนเหนือ ราคา low ที่เป็นฐานเที่ยวก่อน2บาท10
ค่ะ
ตังค์ได้
อ่า
ถ้ายันแถว2บาท10 ตังค์ได้แล้วก็ break out up ก็คือทะลุ2บาท30 ตังค์ได้เนี่ยมีโอกาสเบี่ยงขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับ ก็จะมีแนวต้านด่านแรก274 2บาท 74 ตังค์ถ้าทะลุด่านนี้ได้มีโอกาสขึ้นไปนู่นนะ3บาท64 ตังค์ก็แนะนำเก็งกำไรครับ
ค่ะนะคะ อืมได้ค่ะ ก็ฝากไว้ทั้งสองตัวนี้แนะนำเก็งกำไรนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องของทองคำกันต่อค่ะ
การบินไทยภูมิใจนำเสนอบริการสุดประทับใจ ด้วยเครื่องใหม่ล่าสุด Airbus A380-800 ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมอนุรักษ์พลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มั่นใจกับเทคโนโลยีการบินที่ทันสมัย ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางพรั่งพร้อมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวก ความบันเทิงในหลากหลายรูปแบบ อิ่มอร่อยกับอาหารและเครื่องดื่มที่สดใหม่อยู่เสมอ และไม่พลาดการติดต่อกับทั่วโลกด้วยบริการ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต สัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้วยคุณภาพและบริการที่ทั่วโลกให้ความไว้วางใจ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ค่ะในช่วงของ Go Today ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิริจาก MTS Gold แม่ทองสุขค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับ
ค่ะทองลงมาแรงเหลือเกินนะคะเมื่อวานนี้ได้รับแรงกดดันจากเรื่องอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ก็เรียกว่าพลิก หลายๆเรื่องเลยนะครับจากที่เรา
ค่ะ
เป็นขาขึ้นในระยะสั้นๆที่ตอนนั้นเราแนะนำว่าให้ซื้อแล้วเริ่มเปิด
ค่ะ
long position เนื่องจากในระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับก็ย้ำว่าคำว่าระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ดีสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันมี2ประเด็นหลักๆที่ทำให้กระทบกับราคาทองคำหนักๆประเด็นแรกก็คือเรื่องของการที่เกาหลีไม่มีการสู้รบกัน
อืมค่ะ
นะครับซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าวันพุธเนี่ยอาจจะมีการสู้รบพอไม่มีก็เริ่มมีแรงเทขายตั้งแต่ช่วงตลาดเอเชียแล้วนะครับ
ค่ะ
ประเด็นสองที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของการที่เฟด minute เมื่อวานนี้ออกมาบอกว่า
อ๋อใช่ค่ะ
เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเริ่มพลิกฟื้นแล้วก็มาตรการ QE อาจจะหยุดก่อนกำหนดหรืออาจจะลดปริมาณลงก็แต่ ตรงนี้ครับเป็นปริมาณเป็น หลักที่ทำให้ในตลาดโคเม็กคืนเนี่ยมีแรงเทขายอย่างหนักและทำให้ราคาทองคำร่วงลงกว่า
ค่ะ อืม
28 เหรียญ
ค่ะ
อันนี้เรามาดูกราฟกันที่เราจะนำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนหมอย้ำเสมอว่าเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามสภาพของตลาดให้เร็ว โดยเฉพาะสภาพตลาดที่อย่างเมื่อวานนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเร็วราคาทานจะเห็นได้ว่าใน
อืม่
กราฟราย 15 นาทีเนี่ย
ค่ะ
ราคาดิ่งลงมาเลยนะครับดิ่งลงมาอย่างแรงเลยเมื่อวานนี้ทำท่าจะทรงแล้วขึ้นนะครับทรงแล้วขึ้นตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ อือฮะ
เจอแนวต้าน 1595 อย่างที่ กลิ้งลงมาไม่มีหลุดเลยเพราะหลุด 1,580 เหรียญเนี่ยก็เรียกว่ามีแรงเทขายอย่างหนักในเชิงเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคำแนะนำตอนนี้กลับกันกับเมื่อวานเลยนะครับต้องย้ำเลยนะครับว่าการลงทุนตอนนี้ต้องปรับตามกลยุทธ์ให้ทันเพราะมันพลิกภายในชั่วข้ามคืน กลายเป็นถือช็อตนะครับและทำกำไรในขาลง
ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนต้องจำเลยนะครับว่าสิ่งที่เราแนะนำเสมอคำร่างก็คือจุดทำ stop buy หรือ stop sell
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่นะครับเช่นถ้าเราทำ short ไว้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องทำ stop buy กรณีที่มันผิดคาดอย่างเมื่อวานถ้าเราทำ long position ถ้ามันผิดคาดเราทำ stop sell ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น มาณนี้ถ้าเราถือ long เราก็ stop sell บริเวณเตี้ยกว่า 1,580 ลงมาก็
อืม
sell
ค่ะ
นะครับ ในกราฟรายถัดไปในรายชั่วโมงก็จะเห็นการดิ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็แนวต้านถัดไปแนวรับถัดไปที่สำคัญคือ
อืม
1,550 หรือ 1,545 ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับ ถ้าหลุด 1,545 คุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ
อาจจะเห็นถึง 1,500 หรือ 1,500 ถ้วนๆได้มีสิทธิ์นะครับ
โอ้ ลง ลงไปขนาดนี้เลยค่ะ
ซึ่งในกราฟรายวันเนี่ยเราก็โชว์ให้เห็นถึงเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มใหญ่ๆระยะยาวยังเป็นแนวโน้มขาลงครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมจุด stop loss ไว้นะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องทองคำเพราะว่าขึ้นเร็วลงเร็วจริงๆนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องของ how to trade กันบ้างค่ะวันนี้เราจะมาดูเครื่องมือที่เอาไว้จับผิดเจ้ามือกัน
ครับโอ้มีด้วย
มีนะคะสำหรับทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นวันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือทางเทคนิค RSI เอาไว้จับผิดเจ้ามือจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
อาจารย์คะสงสัยมากเลยค่ะ เวลาที่หุ้นขึ้นเนี่ยมันขึ้นจริงๆ หรือว่าผู้คุมเกมเนี่ยอยากขายของ แล้วในทางตรงกันข้ามเนี่ยเวลามันตกเนี่ยมันตกจริง ๆ หรือผู้คุมเกมทุบเพื่อช้อนซื้อในราคาที่ถูกคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นคำถามในใจไม่ใช่เฉพาะน้องมะตูมนะท่านผู้ชมทักถามผมประจำ
ค่ะ
ในประสบการณ์ที่ผมเป็นที่ปรึกษาการลงทุนในตลาดหุ้นมาเนี่ย20
ค่ะ
ปีเศษเนี่ยนะฮะเจอคำถามอย่างนี้ประจำ เวลารอบที่เป็นขาขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับ ผู้ลงทุนก็มักจะถามว่าอาจารย์มันขึ้นมาจริงหรือว่ามันขึ้นหลอกๆหลอกมาเชือด <laughs> เวลามันลงไปหนักๆก็มักจะมีคำถามตรงข้ามว่ามันลงมาของจริงหรือว่าเจ้ามือเนี่ยมันทุบมาเพื่อที่จะช้อนเอาหุ้นนะก็เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งเนี่ยมาจับผิดเจ้ามือหุ้นได้เชื่อหรือเปล่า
อืม
มีจริงนะเครื่องมือตัวนี้เรียกว่า RSI นะครับเดี๋ยวพาไปดูกราฟิกประกอบดูนะครับตัว
อ๋อ
RSI เนี่ยเอาไว้ดูจุดที่สำคัญเนี่ยนะครับมีคำสองคำที่ควรจะจำเอาไว้นะคำแรกเรียกว่า bullish divergence bullish แปลว่าสภาพตลาดที่จะเป็นกระทิง divergence ก็คือความไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันของราคากับตัวเครื่องมือ RSI พูดอย่างนี้งงฮะมันคืออะไร <laughs> ไปดูหน้าตาอย่างนี้เลยก็แล้วกัน ในรอบที่เป็นขาลงมาหนักๆนะของราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าหากราคาหุ้นเนี่ยลงมาทำจุดต่ำใหม่ ทิ้งตัวลงมาโอ้โหมีนิวโลถ้าเทียบกับจุดต่ำของรอบเก่านะฮะแต่
ค่ะ
RSI ปกติควรจะลงนิวโลควรจะลงไปด้วยเฮ้ยไม่ลงไปด้วยนะฮะมาค้างอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นภาพที่ให้ดูนี่ก็คือเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นของเราเนี่ยเมื่อกลางปี
อืม
2555 นะราคาตัวตลาดหุ้นเนี่ยลงมาเนี่ย 1,099 จุดเทียบกับโลรอบก่อนตอนนั้นโลรอบก่อนนี่ยังไม่เท่านี้แต่
ค่ะ
RSI สวนทางขึ้นอันนี้เรียกว่าเป็น bullish divergence ก็คือขาลงลักษณะเนี้ยเอ๊ะสงสัยเจ้ามือเนี่ยจะทุบหุ้น ถ้าลักษณะนี้แทนที่ท่านผู้ชมจะตกอกตกใจอู้ราคาลงนิวโลอาจจะเป็นจังหวะดีในการเข้าช้อนซื้อหุ้นเพราะหลังจากนั้นหุ้นก็จะเปลี่ยนทางเป็นทิศทางขึ้นไปยาวเลยนะเนี่ยขึ้นยาวมาเป็นปีเลย
อืม ค่ะ
ตรงกันข้ามกับเวลาหุ้นขาขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปทำจุดนิวไฮหรือทำจุดสูงใหม่นะฮะ
ค่ะ
แต่ RSI เฮ้ยไม่ทำจุดสูงใหม่ขึ้นไปด้วยปรากฏว่าหัว ของ RSI เนี่ยห้อยลงมานะฮะแต่ที่จะทำนิวไฮไปด้วยอันนี้เรียกว่าเป็น bearish divergence ก็คือสภาพของตลาดที่จะเปลี่ยนทางจากขาขึ้นเนี่ยมาเป็นขาลงหรือเป็นตลาดหมีถ้าเราเห็น RSI ในลักษณะอย่างนี้นะครับ bearish divergence เนี่ย ราคาหุ้นขึ้นทำ new high ตัว
ค่ะ
RSI ไม่ทำ new high ไปด้วยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนครับน้องตูมครับว่าเจ้ามือกำลังหลอกเชือดแล้วนะครับถ้าคุณไปซื้อจังหวะนี้ระวังติดดอยครับท่านผู้ชมครับ
อ๋ออย่างนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าหุ้นขึ้นหรือลงเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงค่ะ
โอ้สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้
ครับ
งานอบรมในวันที่
โอ้
21 เมษายนนี้มีด้วยไหมคะ เรื่อง RSI
เรื่องนี้มีด้วยนะครับคุณเจียวครับคือปกตินี่ผมจะเอาหุ้นเด่นไตรมาส
ค่ะ อือฮึ
2เนี่ยมาผ่ามา
อือฮึ
วิเคราะห์เจาะลึกให้ฟัง
ค่ะ
ว่าที่ไปที่มาทำไมผมคัดหุ้น5 ตัวเด่นเนี่ยเป็นหุ้นเด่นให้กับท่านแต่ทีนี้เนี่ยเติมความรู้เข้าไปด้วยว่าเครื่องมือที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการจับผิดเจ้ามือด้วยนะ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นจริงหรือว่า ขึ้นหลอกอะไรเงี้ยนะครับก็จะเอาความรู้ในเรื่องของ technical analysis เนี่ยมาให้ความรู้ด้วย
ค่ะ ก็สนใจสมัครไปได้นะคะ
ก็ ฮะ
เป็น member แล้วก็ได้รับข้อมูลหุ้นเด่นทาง SMS หรือว่าอีเมล
ครับ ครับ
แล้วก็ยังได้คู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสที่ 2 ปี 56
ครับ
แล้วก็เนี่ยก็คืองานอบรมที่เราพูดถึงโทรไปได้ 0877174979 ช่วงนี้มี
ครับที่สำคัญมีอย่างนี้ครับมีพิเศษสุดๆสมนาคุณช่วงสงกรานต์นะครับ
พิเศษต้อนรับสงกรานต์ ค่ะ
สำหรับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกรับข้อมูลหุ้นเด่นรับคำปรึกษาการลงทุนจากผมและก็บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
5 ท่านแรกนะครับ มีมอบเครื่องฟอกอากาศของไบออนแอร์ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศภายในบ้านก็มีสโลแกนว่าฟอกอากาศให้สดใสฟอกชีวิตชีวาให้สดชื่นนี่นะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
5 ท่านแรกนะครับถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกรายปีได้ตรงนี้ไปด้วยได้เข้าอบรมวันที่
ค่ะ อ่าฮะ
21 ด้วย
ได้หนังสือด้วย
ได้หนังสือคู่มือหุ้นเด่นด้วย
ได้ข้อมูลด้วยอ่ะโอเค
ข้อมูลเด่นด้วยนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ชอมีอะไรปิดท้ายตรงนี้ไหมคะ
ครับปิดท้ายนะครับปิดท้ายก็ผมสรุปเนื้อกันเรื่อง divergence คงไม่พูดแล้วนะครับคือ
ค่ะ
divergence เนี่ยถ้าสมมติจะเกิดผลจริงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า เช่นเด็กเนี่ยมันต้องตัดพ้นนะครับค่าเฉลี่ยทั้ง
อืม
10 วัน 20 วันขึ้นมาได้ และจะเกิด
ค่ะ
golden cross ค่า 10 ตัดเหนือ
ค่ะ
25 นะครับ
ค่ะ
divergence จะทำให้สำเร็จผลแล้วขึ้นได้แรงได้ไกลหรือ
อืม
MACD เองจะต้องตัดพ้นศูนย์ขึ้นมานะครับถึงจะชัดเจนนะครับหรือ
อืม
อืม
น้อยสุด MC ต้องตัดเหนือเส้นสัญญาณนะครับ
ค่ะ
มันถึงจะชัดเจน ช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงช่วงสั้นก็คือว่าเรารู้แล้วช่วงสั้นเนี่ยมันเริ่มขึ้นระยะสั้นนะครับท่านที่ดูสัญญาณ stochastic แบบของ
อือหือ อือหื อ
S10 อยู่นะฮะท่านใช้ปุ่ม
ค่ะ
Shift F5 ท่านจะเห็นเลยครับว่ามันเป็นช่วงขึ้นนะฮะท่านก็เฝ้าดูต่อเนื่องครับว่าขึ้นแล้วจะขึ้นได้นานแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าตัดได้เป็นสีเขียวๆอยู่นะฮะมันจะขึ้นต่อไปแต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่ม
อือหืออือหือ
K เกิน 80 ให้ท่านระวัง
ค่ะได้ค่ะ
หรือเมื่อไหร่ K ตัดที่เป็นแดงเมื่อไหร่ระวังนะครับ มันจะจบการขึ้นชาวพลาดทางนี้แล้วก็ลงละ
ได้ค่ะวันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่าได้ในวันพรุ่งนี้
รู้ก่อนรวยกว่า
บ่ายโมง 5 นาทีวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ